สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะ มากินข้าวแลงด้วยกันเด้อ แกงบอนพ่อแม่พี่น้อง ใส่หนังเค็ม มาเด้อ มาเด้อ พุ้นนะ ตอนหนังเค็ม มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บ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  แกงบอนใส่หนังเค็ม กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ นี่ค่ะข้าวเหนียว มาค่ะ มาค่ะ กินด้วยกันเด้อ โอ้ย เบิ่งมือแหม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มือคือขี้ร้ายแท้ บ่เป็นหยังพ่อแม่พี่น้อง มือขี้ร้ายก็ใช้ช้อน มือคนเฮ็ดเวียก อืม แซ่บหลาย ปู่ก็อิ่มแล้ว ย่าก็อิ่มแล้วนะคะ อิ่มทุกคนแล้ว ป้าอรเพิ่งมาถึง วันนี้นะคะก็ลงไปเผานะคะ คันแทนา เพิ่งกลับมานะคะ สามทุ่ม นี่เป็นข้าวเย็นนะคะ ข้าวแลงป้าอร มาเด้อ มาเด้อ แกงบอน อื้อหือ แซ่บ หนังเค็มก็อ่อน กินแกงบอนใส่หนังเค็มแล้วคึดฮอดน้องแหม่ม มาเด้อแหม่มเอ้ย แกงบอน ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวป้าอรขออนุญาตกินให้อิ่มก่อนนะคะ แกงบอน ใส่หนังเค็ม ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ